โอ้โห สวยจริงทุกคน เลยนะทุกคนมาเที่ยวประเทศไทยอาหารก็ถูกค่าครองชีพถูกนะการใช้ชีวิตง่ายการเดินทางเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ง่ายสวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับเปิดคลิปมาก็เห็น พี่ฝรั่งนะถ่ายรูป หมุนซ้ายหมุนขวานะโอเคทุกคนวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาอัปเดตภาพบรรยากาศอยู่ที่หน้าห้างสยามพารากอนนะทุกคน นะก็เป็นการตกแต่งดอกทิวลิปนะผมไม่แน่ใจนะทุกคนขอเรียกว่าดอกทิวลิปก่อนนะเมื่อกี้ก็เดินเซิร์ฟๆดูก่อนแล้ว นะครับแต่ว่าผมอยากจะมาอัปเดตภาพบรรยากาศส่วนใหญ่ หน้าห้างต่างๆในประเทศไทยนะ ใกล้จะถึงสิ้นปีหรือใกล้จะถึงวันคริสต์มาสเนี่ย ต้องบอกเลยว่าห้างต่างๆนานายักษ์ใหญ่ในประเทศไทยเนี่ยจัดเต็มสุดๆนะทุกคน นี่ณจุดนี้เองก็จะเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวเนี่ย รอที่จะขึ้นรถบัสคันนี้นะทุกคนเป็นบัสเปิดประทุนเนาะก็เป็นรถที่แบบว่านั่ง ชมวิวทิวทัศน์ของกรุงเทพมหานครโดยรอบเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นวิ่งไปถึงสนามหลวงเอยหรือชมวัดพระแก้วนะทุกคนหรือในย่านที่ สวยงามต่างๆในกรุงเทพเนาะค่าตั๋วน่าจะประมาณหลักพันนี่แหละถ้าผมจำไม่ผิดเนาะบริเวณด้านในเองก็จะมีนักท่องเที่ยว ยืนรอขึ้นอยู่เนาะก็จะประมาณนี้บางวันก็เยอะมากนะทุกคนณตอนนี้เองที่ผมถ่ายคลิปก็เป็นเวลาหนึ่งทุ่ม นะครับคนก็อาจจะไม่เยอะส่วนใหญ่จะเยอะช่วงแบบเย็นๆหรือกลางวันอะไรซะส่วนใหญ่เนาะเพราะว่าตอนนี้เองประเทศไทยก็เริ่มจะหนาวแล้วนะบรรยากาศณตอนนี้เองก็ประมาณสักสามสิบองศานะทุกคนที่ผมยืนอยู่เนาะ และที่ผมอยู่ตอนนี้นี่ก็คือโอ้ตกแต่งสวยจริง โอ้สวยจริงทุกคน โอ้ ว้าว Amaze เออเนาะเก่งนะทุกคนทำเป็นดาวแสก แล้วก็มีหลอดไฟข้างในดูจากวัสดุที่ทำน่าจะเป็นสแตนเลสหรือเปล่าสแตนเลสบางเนาะ โอ้สวยจริงโอเคเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเดินไปดูบริเวณ อ่า ลานน้ำพุของ สยามพารากอนนะทุกคนเดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นยังไงเนาะ โอ้สวยจริงกลางคืนเนี่ย สุดจ้าบเลย อย่างว้าวเลยนะ จริงๆผมยกให้ประเทศไทยเลยนะทุกคนในเรื่องของการตกแต่งออกแบบ งานอีเวนต์ต่างๆเนี่ยยอมรับเลยนะประเทศไทยนี่เจ๋งจริง นะไม่ว่าเรื่อง อย่างเช่นห้างไอคอนสยามแล้วก็ติด top ระดับโลกเลยนะทุกคนเป็นห้างช้อปปิ้งที่ผู้คนอยากจะมาเยือนมากที่สุดเลยนะแล้วก็ได้รับรางวัลน่าจะสามหรือสี่รางวัลนะไม่แน่ใจนะทุกคนเป็นรางวัลที่ ระดับโลกเลยก็ว่าได้นะทุกคนแล้วก็จะมีห้างหลายๆห้างในกรุงเทพมหานครที่ได้รับรางวัลการออกแบบต่างๆนานาเนี่ยค่อนข้างจะเยอะมากๆนะทุกคน แล้วก็จะมีห้างสยามดิสคัฟเวอรี่นะทุกคนดิสคัฟเวอรี่ อันนั้นก็จะเป็นห้างที่ได้รับรางวัลการออกแบบที่ยอดเยี่ยมเลยนะทุกคนห้างนั้นสวยจริงนะ นี่แหละก็ไม่แปลกว่าคนไทยนี่เก่งมากๆในเรื่องการดีไซน์ออกแบบนู่นนี่นั่น นะครับสุดจริงอันนี้บริเวณด้านหน้าของห้างสยามพารากอน นะโอเคเดี๋ยวผมจะพาทุกคนขึ้นไปดู ผมไม่แน่ใจว่าเป็นดอกทิวลิปหรือเปล่านะทุกคน ถ้าพี่ๆท่านไหน อ่ารู้ก็สามารถคอมเมนต์มาได้เนาะเพื่อจะได้เป็นประโยชน์ แก่ตัวผมเองนะทุกคน โอ้โห สวยจริงทุกคน สุดยอดนะ ต้องบอกเลยว่า ประเทศไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกเลยนะ เนี่ยทุกคนสังเกตเลยนะ ทุกดอก จะมีหลอดไฟอยู่ โอ้โห มันมีกี่ต้นนะเนี่ย คือแถวแนวแนวขวางน่าจะมีเจ็ดต้นนะทุกคนแนวยาวนะน่าจะมีเกือบ สามสี่สิบดอกนะรวมๆนี่เป็นมันน่าจะเป็นพันเป็นหมื่นดอกนะทุกคน โอ้ยอมรับจริงๆในการตกแต่ง ของเขานะ ว้าวจริง โอ้ สุดมาก ว้าว บริเวณด้านบนก็จะเป็นรถไฟฟ้า บี ที เอส สยาม นะครับสำหรับคนไหนที่ยังไม่รู้หรือว่าเพิ่งมาดูคลิปผมนะ สามารถที่จะนั่ง บี ที เอส มาลงที่ สถานีสยามได้ นะครับ จริงๆในประเทศไทยเนี่ย ช่วงแบบ ใกล้จะถึงวันปีใหม่หรือเขาดาว งานค่อนข้างเยอะนะทุกคนยอมรับเลยงานค่อนข้างเยอะจริงๆงานตกแต่งหน้าห้างหรืองานอีเวนต์ต่างๆค่อนข้างจะเยอะมากๆนะสุดสตาฟเลย โอ้ อันนี้ก็จะเป็นบ่อน้ำพุนะถ้าเกิดว่ามีปลาคาร์ฟอยู่ในนี้นะ จะเท่มากๆโอ้ยทุกคนมุมนี้ สวยจริง โอ้ ว้าวสุดว้าวว้าวจริง นะครับ อ๋อ สุดยอดนะคือการตลาดเลยนะก็ว่าได้นะทุกคนเป็นการดึงดูดให้คนมาเที่ยวมา เอ่อนั่งเล่นกันนะเนี่ย พี่คนนี้ก็นั่งโอ้โหดูความสวยงามของคนไทยทำ นะ สุดจริง โอ้ เอาจริงนะทุกคนผมดูแล้วรู้สึกว่ามันอลังการตานะทุกคนมันรู้สึกว่ามันมีความสุขในสายตามากๆนะไม่คิดว่าครั้งหนึ่งในชีวิตเรานะได้มาทำงานในประเทศไทยได้มาใช้ชีวิตในประเทศไทยจริงๆต้องเรียกได้ว่าตั้งแต่เป็นหนุ่มนะทุกคนตั้งแต่แบบว่าเริ่มทำงานได้ผมก็ค่อนข้างจะมาใช้ชีวิตในประเทศไทยค่อนข้างจะ มากกว่าใช้ชีวิตอยู่ที่สปป.ลาวอีกนะทุกคน ผมยอมรับเลย ผมก็มีบุญอะต้องใช้คำว่าผมมีบุญนะ ที่ได้มาเห็น ประเทศไทยเนี่ยต้องต้องใช้คำว่า เป็น เหมือนบ้าน เหมือนหม้อข้าวหม้อแกงของผมเลยในความรู้สึกของผมนะแล้วก็เป็นเหมือน เอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะ เอ่อแสงเทียนที่ส่องสว่างให้ผมมีความคิดที่ เอ่อไม่ได้มีความคิดเหมือนอยู่ที่ ตอนที่ผมอยู่บ้านนะทุกคนอาจจะฟังงงๆหน่อยนะ เออ ก็คือเป็นการเปลี่ยนความคิดของผมเลยนะไม่ว่าจะเป็นหลักๆเลยในเรื่องของทัศนคติ แนวคิด การใช้ชีวิตต่างๆเนี่ยผมรู้สึกว่าผมมา รู้แล้วก็รู้จักการใช้ชีวิตมากขึ้นในประเทศไทยแล้วก็ได้เห็นอะไรหลายๆอย่างในประเทศไทยนะเพราะฉะนั้นประเทศไทยเนี่ยเป็น อ่ะต้องใช้คำว่าเป็น เป็นแนวคิดของการใช้ชีวิตแล้วก็เป็นมันสมองเป็น อ่าหม้อข้าวหม้อแกงผมเลยนะผมไม่ได้อวยนะทุกคนทุกวันนี้ที่ผมใช้ชีวิตอยู่แล้วก็ผมอยู่ในประเทศไทยเนี่ย ก็แฮปปี้อยู่แล้วมีความสุข นะครับ นี่ ตรงนี้เป็นบริเวณอ่า ลานน้ำพุของสยามพารากอนนะทุกคน โอ้ อ๋อ สวยงามสวยงามมาก นะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไป เอ่อชมบริเวณด้านล่างนะทุกคน เดี๋ยวจะเข้าไปข้างในไหมหรืออาจจะไม่ได้เข้าไป นะผมอาจจะไม่ได้เข้าไปเนาะไม่เข้าไปดีกว่า คนคนมันเยอะทุกคนมันเดินเข้าไปยากนะการที่เราจะถือ เอ่อกล้องเดินเข้าไปเนี่ยมันก็เออยังไงล่ะแต่มันก็เดิมๆอะเนาะข้างในอ่ะ อืมอาจจะมีการตกแต่งนู่นนี่นั่นบ้างแต่ว่ามันก็เป็นบรรยากาศของห้างอะนะทุกคนถ้าเกิดว่ามีการเออ ปรับปรุงครั้งใหญ่อะไรเงี้ยเออผมจะเข้าไปถ่ายทุกคนดูเนาะนี่เลยถ้าใครไม่เชื่อว่าเป็น บี ที เอส สยามนั่นเนี่ยอยู่ตรงนี้เลย เออ นี่แหละที่มาของคำว่า ฝรั่งถ่ายรูปแบบรัวๆนะเออ โอ้ สวยงามจริงทุกคน ต้องบอกเลยว่าต่างชาติเองนะต้องใช้คำว่า เอ่อมาประเทศไทยณช่วงนี้นะพวกเขาโชคดีมากๆนะครับโดยเฉพาะตอนที่เอ่อ ขบวนแห่พยุหายาตราทางชลมารค นะหรือพิธี แห่เรือไปถวายผ้าพระกฐินที่วัดอรุณที่ผ่านมานะทุกคนก็ ถือว่าโชคดีมากๆที่ได้มาเห็นพิธีอันสำคัญของประเทศไทยนี้นะครับนี่ก็ต่างชาติก็มีความสุขกัน ถ่ายรูปกันนะทุกคนสมกับเป็นประเทศ เอ่อ แห่งความสุขเป็นสยามเมืองยิ้มเลยก็ว่าได้นะไม่ใช่ก็ว่าได้เป็นสยามเมืองยิ้มเลย นะทุกคนนี่เลยต่างชาติเข้ามาเที่ยวก็มีความสุขกัน มาแบบไม่ต้องแบบ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรไม่ได้แบบระแวงนู่นนี่นั่นคือ enjoy ปล่อยจอยเลยนะทุกคนมาเที่ยวประเทศไทยอาหารก็ถูกค่าครองชีพถูกนะการใช้ชีวิตง่ายการเดินทางเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ง่ายนะก็ไม่แปลกเลยประเทศไทยก็ เป็นจุดหมายปลายทางของหลายๆคนนะทุกคน โหเอาจริงนะทุกคนผมยืนอยู่ตรงนี้ค่อนข้างจะ รู้สึก มันเพลิดเพลินมากๆนะผมอยากจะให้แม่ผมมาเห็นวันนี้จริงๆปีก่อนที่แม่ผมมาก็ โอเคก็สวยแหละแล้วก็มาพาท่านมาเปิดหูเปิดตานะ แต่ว่าปีนี้ท่านเลี้ยงหลานนะเป็นลูกของน้องสาวผมนะไม่ใช่ลูกผมนะทุกคน <laughs> นะท่านก็เลยไม่ได้มาเนาะจริงๆอยากให้ท่านมาแหละ โอ้ต่างชาติคือแบบ ต้องเรียกได้ว่ามาลุมถ่ายรูปกันเลยนะทุกคน สุดจำ เชื่อแล้วนะว่าประเทศไทยของจริงนะทุกคน ของจริงเลยนะ โอ้ สุดสตาฟเลยนะ โอเคทุกคนไปเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเดินลงไปข้างล่างเนาะ โอ้สวยจริงดูวิวเดินขึ้นแล้วก็ดูวิวเดินลงนะ โอ้ อลังการจริง ต้องบอกเลยว่าถ่ายรูปกันแบบ ชุ่มฉ่ำแล้วนะทุกคน นะ คือมุมถ่ายรูปเยอะมากเลยนะ โอ้ฝั่งนี้จะฝั่งขวามือที่ผมเดินลงไปก็จะเป็นสีเขียวซ้ายมือเนี่ยจะเป็นสีเอ่อชมพูชมพูหน่อยๆเนาะทุกคน อ่าชมพูออกแบบม่วงๆนะ ว้าว ยอดนะ จริงๆผมต้องขอขอบพระคุณประเทศไทยนะครับที่ทำให้ผมได้เปิดกว้างในทัศนคติแล้วก็ในการใช้ชีวิต นะครับไม่ได้อวยนะ ไม่ได้อวยนะครับถ้าประเทศไทยไม่ดีจริงคงไม่มีใครที่อยากจะหลั่งไหลเข้ามาประเทศนี้หรอกผมพูดเลย นะโอเคครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับฝั่งนี้ก็นั่งตัดคลิปกัน นะฮะ โอเคทุกคนสวัสดีครับบ๊ายบาย